สวัสดีครับวันนี้พบกับครูก้าวนะครับวันนี้ครูก้าวจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับในหัวข้อนะครับพัฒนาการนะครับทางประวัติศาสตร์นะครับวันนี้นะครับจะเรียนกันในเรื่องของพัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง นะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับได้มีการพัฒนาการเมืองการปกครองนะครับดังนี้นะครับนักเรียน ข้อแรกนะครับการบริหารราชการแผ่นดินในเขตราชธานีนะครับในเขตราชธานีที่กรุงรัตนโกสินทร์นะครับนอกจากนะจะมีพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในนะครับในฐานะที่ทรงเป็นประมุขนะครับของ พระราชอาณาจักรแล้วนะครับยังมีหน่วยงานที่ควบคุมนะครับการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้การบังคับบัญชาของอัครมหาเสนาบดีและเสนาบดีนะครับมันก็จะมีอยู่2กรมและ4กรมนะครับตามลำดับนะครับ ก็นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับนักเรียนกรมมหาดไทยนะครับเรามาดูหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับกรมมหาดไทยนะครับมีอัครมหาเสนาบดีตำแหน่งสมุหนายกเป็นผู้บังคับบัญชานะครับดูแลรับผิดชอบนะครับฝ่ายเมืองนะครับ ฝ่ายพลเรือนนะครับทั่วไปนะนักเรียนนะแล้วก็ควบคุมดูแลหัวเมืองนะฝ่ายเหนือนะครับทั้งด้านการทหารนะครับแล้วก็พลเรือนด้วยนะครับถัดมาจะเป็นกรมกลาโหมนะครับมีอัคร มหาเสนาบดีนะครับตำแหน่งสมุหพระกลาโหมนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาดูแลรับผิดชอบนะครับฝ่ายทหารทั่วไปและควบคุมดูแลนะครับ หัวเมืองฝ่ายใต้ทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นกรมเมือง กรมเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีเสนาบดีนะครับผู้ที่เรียกได้ว่ามีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ตัดสินคดีความนะครับต่างๆที่เกิดในเขตราชธานีนะครับนักเรียนถัดมาจะเป็นกรมวังกรมวังเนี่ยครับมีเสนาบดีนะครับเป็นผู้มีอำนาจที่ดูแลรับผิดชอบนะครับเกี่ยวกับพระราชมณเฑียรนะครับต่างๆพระราชวังนะครับแล้วก็พระราชพิธีต่างๆนะครับแล้วก็ตัดสินคดีความที่เกิดใน เขตพระราชวังนะครับถัดมาจะเป็นกรมท่านะครับมีเสนาบดีนะครับเป็นผู้มีหน้าที่นะครับ ดูแลรับผิดชอบนะครับเกี่ยวกับรายรับนะครับแล้วก็รายจ่ายของแผ่นดิน พิจารณาคดีนะครับเกี่ยวกับ พระราชทรัพย์หลวงนะครับติดต่อรับรองนะครับชาวต่างชาตินะครับที่มาติดต่อค้าขาย ทำสัญญานะครับต่างๆนะครับทาง พระราชมัยตรีกับต่างประเทศนะครับแล้วก็นะครับดูแลนะครับบังคับบัญชาหัวเมืองนะครับ ในหัวเมืองที่เป็นชายฝั่งตะวันออกนะครับทั้งด้านการทหารแล้วก็ ด้านพลเรือนเลยนะครับนักเรียนถัดมานะครับสุดท้ายนะครับจะเป็นกรมนานะครับกรมนาเนี่ยครับก็มีเสนาบดีนะครับเป็นผู้มีหน้าที่ดูแลนะครับรับผิดชอบนะครับ การรักษานาหลวงนะครับเก็บ หางข้าวนะครับค่านาจากราษฎรรวมทั้งนะครับพิจารณานะครับเกี่ยวกับเรื่องที่นาโคกระบือต่างๆอีกด้วยนะครับนักเรียนถัดมานะครับจะเป็นการบริหารนะครับ ราชการแผ่นดินนะครับในส่วนของหัวเมืองนะครับก็นะครับในบริเวณหัวเมืองที่อยู่ภายใต้การดูแลนะครับการรับผิดชอบของสมุหนายกนะครับสมุหกลาโหมแล้วก็เสนาบดีนะครับกรมท่าตามลำดับนะครับ สามารถที่จะแบ่งออกได้ดังนี้นะครับนักเรียนการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนหัวเมืองนะครับมันจะมี3หัวเมืองนะครับหัวเมืองแรกนะครับหัวเมืองแรกนะครับหัวเมืองชั้นใน นะครับ มันจะมีหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกหัวเมือง ประเทศราชนะครับหัวเมืองชั้นในเนี่ยเป็นหัวเมืองที่อยู่ไม่ห่างจากราชธานีนะครับ หัวเมืองชั้นในครูใช้สีแดงให้นะครับ สีน้ำเงินนะครับก็คือราชธานีสีแดงคือ หัวเมืองชั้นในนะครับถัดมาจะเป็นหัวเมืองชั้นนอก นะครับหัวเมืองชั้นนอกนะครับก็นะครับจะเป็นหัวเมืองที่ อยู่ไกลจากราชธานีนะครับก็จะมี แบ่งออกได้เป็น2หัวเมืองอีกนะครับนักเรียนก็ จะเป็นหัวเมืองเอกนะหัวเมืองโท นะครับหัวเมืองตรีนะครับสามหัวเมืองนะครับขออภัยนะครับเมื่อกี้ทีนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเมืองประเทศราชนะครับ เมืองประเทศราชนะครับก็จะอยู่ห่างออกมาอีกนะเดี๋ยวคุณใช้สีแดงดีกว่านะครับ เอาสีแดงใช้ไปแล้วนะครับใช้สีเขียวนะครับหัวเมืองประเทศราช อยู่นอกสุดนะครับก็เป็นหัวเมืองต่างชาตินะครับต่างภาษานะครับที่อยู่ ตามแนวชายแดนนะครับอันนี้เป็นหัวเมืองประเทศราชนะครับ อันนี้เป็นหัวเมืองชั้นนอกนะครับในส่วนของหัวเมืองประเทศราชเนี่ยเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับเป็นหัวเมืองนะต่างชาติต่างภาษานะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ต้องถวายต้นไม้เงินเป็นต้นเงินต้นทอง นะครับต้นไม้เงินต้นไม้ทองแล้วก็เครื่องราชบรรณาการต่างๆต่อพระมหากษัตริย์นะครับที่กรุงเทพนะครับก็ กำหนดให้ถวายนะ3 ปีนะครับต่อ1ครั้งนะครับนักเรียน ทีนี้นะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็นการบริหารราชการ นะในส่วนของนะท้องที่นะครับสำหรับการปกครองในส่วนท้องที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วย หมู่บ้านนะครับหรือว่าบ้านซึ่งนะครับแต่ละหมู่บ้านจะมีผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าเมืองเนี่ยครับแต่งตั้งนะครับเป็นนะหัวหน้านะครับหลายหมู่บ้านนะครับรวมเป็นตำบลแต่ละตำบลนะครับจะมีกำนันซึ่งนะเจ้าเมืองนะจะแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า หลายตำบลรวมกันเป็นแขวงนะครับมีเจ้าแขวงเป็นหัวหน้าหลายแขวงก็รวมกันเป็นเมือง นะครับ ทีนี้นะครับมีเจ้าเมืองก็ให้เจ้าเมืองเนี่ยครับเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในเมืองนั้นๆนะครับนอกจากนี้นะครับใน การปกครองบ้านเมืองจะมีกฎหมายนะครับ ที่ เป็นหลักเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับดังนั้นนะครับในพุทธศักราช 2347 นะครับนักเรียนเกิดยังครูยังไม่เกิด นะครับใน สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ จึงนะครับ ทรงตั้งนักปราชญ์ราชบัณฑิตตลอดจนลูกขุนนางผู้พิพากษานะครับให้รวบรวมกฎหมายนะครับมาตรวจชำระให้ถูกต้องให้ยุติธรรมนะครับ และเนี่ยทรงตรวจแก้ไขด้วยพระองค์เองอีกด้วยนะครับแล้วเขียนนะ เป็นฉบับหลวงขึ้น3ฉบับ ประทับตราราชสีห์นะครับคชสีห์บัวแก้ว คุ้นๆใช่ไหมคุ้นๆใช่ไหมครับมันคือกฎหมายตราสามดวงนั่นเองครับก็ได้โปรดเกล้าให้รวบรวมนะครับเก็บรักษาไว้3แห่งนะครับคือที่หอหลวงนะ แล้วก็ ห้องเครื่องข้างที่นะครับแล้วก็ศาลหลวงนะครับผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยครับจะขอคัดลอกก็ได้นะครับแต่นะครับในการชี้ขาดเนี่ยถือเอานะครับฉบับหลวงเป็นหลักประมวลกฎหมายที่ชำระในครั้งนี้มีชื่อเรียกในเวลาต่อมาว่า กฎหมายตราสามดวงนะครับกฎหมายตราสามดวงนะครับก็จะมีตราคชสีห์ราชสีห์บัวแก้วนะครับ ก็ในเรื่องนี้ก็เคยออกข้อสอบนะครับก็ขอนักเรียนทบทวนด้วยนะทบทวนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวการบ้านครูก็จะใส่เอาไว้ใน Google Classroom นะครับ จะใส่ไว้ใน Google Classroom ก็อย่าลืมทำกันนะครับ ก็ไม่ยากนักเรียนนะ การบริหารราชการนะครับ ในส่วนหัวเมือง มันก็จะมี3หัวเมืองเห็นไหมมีชั้นในชั้นนอก แล้วก็ประเทศราช นะครับ โอเคนะ การบ้านอยู่ใน Google Classroom นะครับ อย่าลืมทำด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอนักเรียนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ